ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับ SXY Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มาเล่น PG เหมือนเดิมนะว่าคราวที่แล้วแบบว่าได้นะคะ ก็เลย วันนี้ก็เลยอ่ะ ติดใจติดใจสักหน่อยหนึ่งมาเอาเกมอะไรกันดีคะอ่ะอ่ะเอาเอานี้นะคะ Opera Dynasty นะคะ ไปโอเค เริ่มเลยนะ อะไรอ่ะ อ่ะเรามาซื้อกันเลยดีกว่าเนาะอย่าให้เสียเวลาไปค่ะ Wish me luck นะคะอืมเราซื้อไปสี่พันห้านะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงไหนไหมคะโหเหลือสามครั้งแล้วนะ ยังไม่ครึ่งทางเลย น่าจะไม่รอดแล้ว เอ้าได้เพิ่มนะเพื่อนมาหน่อย มาหน่อย
两倍，
มาหน่อย มาหน่อย อ่ะ อันนี้ได้เพิ่มอีกก็ยังดี
四倍，
ยังดีนะเพื่อนๆต่อ
两倍，
โอ้โห ลงมากกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้นะ
四倍，
รองเท้ารองเท้า
六倍，
โอ้ยังไม่ครึ่งเลยนะเพื่อนโอ้ยเฮ้ยได้ฟรีเพิ่มอีก อ่า ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ายังแบบไปได้เรื่อยๆนะ ยังดีนะ ดีกว่าแบบ เรียกว่าต่อชีวิตดีกว่า
两倍，
โอ้
四倍，
หมดหวังแล้ว
六倍，
จะท้อแล้วนะ จะท้อแล้วนะเพื่อน
八倍，
ไหนล่ะคุณฟ้า เออได้ทีละสามบาทอย่างเงี้ยนะ ท้อใจแล้วอะเอ้ยยังได้เพิ่ม
两倍，
อืมถ้าได้ธงสีฟ้าจะได้วาย
四倍，
ขอร้อง ขอร้องทุกคน
六倍，
ยังดีวะ
八倍，
โอ้ย โอ้ย ขาดทุนแบบ หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหม อืมหนึ่งพันแปดร้อย อ่ะต่อ อืมอืมอุ้ยได้ได้ห้าอันนะเพื่อนเพื่อน ได้ห้าอันเราก็ได้สิบอันถ้าเกิดสี่อัน ได้แปด ขอธงฟ้าหน่อยจ้าประชารัฐ
两倍，
คนละครึ่งต้องมาแล้วตอนนี้ มาสองอันเลยยังดีนะ ยังดีนะเพื่อนๆได้สองอุ้ยลายอย่างนี้ก็คือโอเคแล้วนะ ถือว่าใช้ได้เออให้แบบว่า คืนหน่อยนะ เอ็ดก็ยังดีอะ เอ้ยแจ็คแจ็คแจ็คพูดผิด เอ็ดจริงๆ แบบนั้น
两倍，
โอ้โห อยากได้ทุนอีกแล้วอะทำไงดี
四倍，
ยังไงดีเพื่อนๆ อุ้ยโอเคทุนมาแล้วนะเพื่อนๆทุนรอบนี้มาแล้วนะเฮ้ยสวย สวย หน้ากากหน้ากากเอ้ยเยี่ยม มาแล้วนะเพื่อนๆเพื่อนๆสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่สองหมื่นหกแล้วเพื่อนๆสองหมื่นหกแล้ว
倍，
เย้ ยังเหลือฟรีเกมอีกแปดปีนะเพื่อนๆนี่ถือว่าแตกยังแตกยังแตกแล้วนะ โอ๊ย เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าโกงโม้อีกแบบ แต่ไม่ได้โม้เลยนะเนี่ยแบบเล่นให้ดูจริงๆแบบครั้งแรกเล่นปุ๊บก็ได้เลยอะเพื่อนๆโอ๊ยวันนี้ดวงมามากเลย ดวงเปิดดวงเปิด โอ้รอบแรกนี่หง่อยแล้วนะเมื่อกี้คือหง่อยแล้วนะแบบโอ๊ย เศร้าแล้วนะนี่ก็คือแบบโอ๊ยได้แล้วอะดีดีดีแบบ ตอนนี้สองสองหมื่นเจ็ดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าจบ หมดฟรีเกมนี้เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
两倍，
ว้าวโอ้ว้าวอย่างนี้ก็คือสวยๆนะเพื่อนๆแบบไม่ได้แย่อะไรเลย ให้มันแบบโฟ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 ไปอีกนิดนึงก็คือโอเคาว ค้างแหลกเวอร์ เอา นิ่งไปเลยนะ
四倍。
อ่าเนี่ย พอแบบเป็นแบบเมื่อกี้ชอบแล้วเสร็จเราก็จะไม่ได้นะทุกที อ่ะนิ่งเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ใจลายปะ ลายมากค่ะ แต่ก็โอเค ได้กำไรแล้วนะเพื่อนๆตาเฉพาะตานี้เราได้กำไรทั้งหมด เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพัน เฮ้ย สองหมื่นสองพันค่ะเพื่อนๆ เฮ้ย ไม่ใช่ สองหมื่นสามพันสิ เราซื้อไปสี่พันห้าใช่ไหม สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย สามสิบหกบาท อะ เอายังไงดี ไปต่อ เออ อุ้ยได้ห้า ห้าฟรีอีกแล้วนะเพื่อนๆ ได้ห้าฟรีอีกแล้วนะ อันนี้เรายังเราเอากำไรคิดว่าเราเอากำไรมาเล่นนะเพื่อนๆ เราก็ ว่า ตอนนี้เราได้กับมีเงินอยู่เยอะนะ มาหน่อยจ้า
两倍。
โอเค โอ้โห
四倍。
มาหน่อยจ้า ธงฟ้า ธงฟ้า ธงฟ้าประชารัฐมาหน่อยจ้า อ่านิ่งเลย รอบนี้ไม่น่าดีแล้วนะ เขาน่าจะให้เราแค่นั้นแหละ เอ้ย มาแล้ว มามา อ๋อ ธงฟ้ามานะจ๊ะ ธงฟ้า มาหน่อยจ้า
两倍。四倍。
อืม น่าจะได้แค่นั้นแล้วนะเพื่อนๆ นี่ รอบ รอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วนะ เขาน่าจะให้เราแค่นั้นแหละ บอกอย่าโลภ ก็เลยเสียคืนเขาไปเลยนะ เฮ้ย ได้ ได้ธงมาอีกอันนึง โอเค มีธงมาเพิ่มอันนึงก็ยังดีอะ ขออีกอันนึง ขอธงอีก ขอธงสองอัน ขอธงสองอัน
两倍。
ไหนอะ เฮ้อ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไงก็ได้กำไรแล้วเนาะ งั้นวันนี้ลาไปเลยแล้วกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SXY Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนปลอดภัย อยู่บ้านปลอดภัยนะคะ ว่างๆก็มาดูคลิปด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย